สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่วัด ถ้ำเสือกาญจนบุรีนะครับ วัดเนี้ยวิวสวยนะครับ ก่อนที่จะถึงตัวเมืองกาญจนบุรีนะครับ วัดถ้ำเสือกาญจนบุรีตั้งอยู่ที่ ตำบล ม่วงชุมนะครับอำเภอท่าม่วง เป็นวัดที่ถูกสร้างขึ้นบนเชิงเขานะครับ มีองค์พระพุทธรูป ปางประธานพรขนาดใหญ่ตั้งประดิษฐานอยู่ด้านบนนะครับ และมีเจดีย์เกศแก้วปราสาทซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ให้นักท่องเที่ยวเข้ามากราบไหว้สักการะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง และอีกหนึ่งจุดเด่นที่พลาดไม่ได้ก็คือบรรยากาศรอบวัดที่โอบล้อมไปด้วยวิวทิวทัศน์ทุ่งนาอย่างสวยงาม ชวนให้ใครหลายคนต่างเก็บภาพประทับใจนะครับ จนได้ว่าใครที่มีมามีโอกาสมาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ต้องห้ามพลาดเข้ามาชมวัดถ้ำเสือกันนะครับ การขึ้นไปชั้นบนนะมีสอง สองวิธีนะครับ ก็คือเดินบันได หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ขั้น หรือเราจะขึ้นรถรางซึ่งมีค่าใช้จ่าย สิบ บาทต่อคนนะครับสำหรับใครที่ข้อเข่าไม่ดีหรือเป็นผู้สูงอายุแนะนำให้ขึ้นรถรางจะดีกว่านะครับ สำหรับมาวันนี้นะครับรถรางที่มีไว้ให้บริการนะครับได้มีการทุบแล้วก็ ทำใหม่นะครับ ยังไม่พร้อมใช้บริการนะครับ ก็มาใช้ทางขึ้นโดยบันไดแล้วกันนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนมัสการกราบไหว้ พระศิระไม่ที่ไม่เน่าเปื่อยของ หลวงพ่อชื่นปาสาธิโกนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดถ้ำเสือนะครับ
ทางวัดก็มีวัตถุมงคลให้พุทธศาสนิกชนได้บูชาด้วยนะครับ
นอกจากทางเข้าที่บันไดข้างหน้าทางจอดรถนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดทางขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับ อ่าก็ถึงแล้วนะครับ ก็เดินมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็ก็เหนื่อยหอบพอสมควรนะครับ ขึ้นมาเราเอ่อตรงพักนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับวิวทิวทัศน์ ของ แม่น้ำนะครับ ด้านหน้าเนี่ย ก็เห็นนะภาพ ทิวทัศน์ ของแม่น้ำโดยรวมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เพื่อนๆครับ เย้เรามาถึงแล้วนะครับขั้นบนนะครับ ก็ อย่างที่ เรียนไว้สักครู่บอกไว้สักครู่นะครับว่าจะมี ประดิษฐานนะครับ พระประธานองค์ใหญ่เลยนะฮะตรงเนี้ย เป็นพระ เป็นพระประธานองค์ใหญ่แล้วกันเดี๋ยว ไปดูเป็นพระปรางอะไรเอ่ยนะครับ หลวงพ่อชินประธานพรนะครับหน้าตัก ห้าวาสามศอกเก้านิ้วสูงเก้าวาเก้านิ้วนะครับ อันนี้ไม่ได้ใบหวยนะครับ ก็ สวยเด่นเป็นสง่าเลยนะครับ โอ้โห มีคนนะครับต่อคิวนะครับ ในการติดทองนะครับกับ องค์พระพุทธรูปนะครับเยอะแยะเลยนะครับวันนี้เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็เลยมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาอ่า มาสักการะนะครับบูชาพระพุทธชินราชอย่างเอ่อ อย่างมากมายเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิวนะครับ นาข้าว ซึ่งนาข้าวเนี่ยได้เก็บเกี่ยวไปแล้วนะฮะ ถ้าเรามา ตอนหน้าข้าวที่กำลังออกรวงนะครับ ที่ก่อนเก็บเกี่ยวนะครับ คงจะเป็นภาพที่ สวยงามเหลืองทอง น่าชมเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ได้เวลาลง จากวัดแล้วนะครับ ก็ทางลงเดี๋ยวเราจะใช้ทางลงทางนี้ในการลงนะครับ ทางค่อนข้างจะชันเลยนะครับ ตรงนี้ก็ ขอให้แต่ละคนนะครับ การเดินลงเนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ก็แนะนำให้จับราวบันไดนะครับ ในการลง อ่ะเดี๋ยวเราลงไปเอ่อเจอกันข้างล่างกันเลยนะครับ ก็ลงมาถึงแล้วนะครับ ชั้นล่างสุดเลยนะครับ ล่างสุดจะเป็นลานจอดรถนะครับ ไว้รองรับนักท่องเที่ยว ที่เข้ามากราบไหว้บูชาในวัดถ้ำเสือแห่งนี้นะครับ
ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ